หมายมาจับผมผมก็ไม่ได้ว่า นะครับก็ไม่ได้ว่าก็จับก็จับนะครับนะเออถ้าจับก็นะครับถ้าจับก็จับได้เลยนะครับเห็นไหมล่ะผมก็ไม่ได้ว่าผมก็ไม่ได้ขัดขืนถ้าจับก็จับเลยนี่นะครับเห็นไหมล่ะอันนี้นะครับพูดตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับ นะครับตั้งแต่ครั้งแรกคุยกับนักข่าวนะครับแล้วหลังจากนั้นก็มาคุยคำว่านะครับถ้าหมายจับลงที่ผมผมจะแฉอันนี้ทีหลังนะครับนะครับถ้าหมายจับลงที่ผมผมจะแฉตอนแรกๆเมื่อก่อนเนี่ยนะครับมันคงจะคงมีคนมาแนะนำ นะครับมีแนะนำมันนะครับถ้าออกหมายจับผมผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับเห็นไหมถ้าออกถ้ามีหมายจับมาถึงผมผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับเห็นไหมไม่มีใครถามถึงเรื่องหมายจับเลยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะ นะครับก่อนนะครับเมื่อก่อนนี่นะแม่น้องชมพู่ยังไม่ได้สงสัยเลยนะครับ เห็นไหมมีแต่ชาวบ้านเขาล่ำลือกันในหมู่บ้านนะครับเพราะชาวบ้านเขาเห็นจำเลยไง นะครับแต่แม่น้องชมพู่ยังไม่เชื่อนะครับชาวบ้านเขาลือกันมาตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับเขาลือว่าเอ๊ะเขาเห็นจำเลยอยู่แถวบ้านน้องชมพู่น่ะนะครับแล้ววันหลังไปให้สัมภาษณ์นักข่าวว่าไม่เออไม่ได้ไปไม่ได้ไปนะครับเห็นไหมไปอยู่บนเขาลงจากเขาก็อาบน้ำแล้วไปส่งพระเออไปรับพระที่วัด นะครับเห็นไหมล่ะชาวบ้านเขาล่ำเขาลือเอ้ามันไม่จริงหรอกนะครับมีคนเห็นตั้งสามคนสี่คน นะครับเห็นจำเลยอยู่ป้วนเปี้ยนอยู่หลังบ้านอยู่แถวบ้านน้าตายนะนะครับอยู่แถวหลังบ้านน้าตายนะเห็นไหมล่ะ แม่ชมพู่ไม่เชื่อนะครับแล้วลุงเข้าใจพูดนะครับช่องนะครับช่องมดช่องอะไรนะครับ นะครับนะ นะครับผมชอบนะครับผมขอบตาดำเพราะลุงมงคลนะครับนายท็อปกันนะครับนะอิ้วขอบคุณมากนะครับติงจำเลยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ไม่เชื่อดันไปเชื่อนะครับอีทุยนะครับเออนะครับอีทุยนะครับอ้านะครับทุกวันนี้นะครับนะไปเชื่อในไอ้พวกนี้นะหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ไม่เชื่อกันนะครับเราอายุปูนนี้แล้วนะครับเห็นไหมล่ะทุกวันนี้มันยุค ห้าจี แล้ว นะครับเห็นไหมล่ะ นะครับทุกวันนี้มันมีเครื่องนะครับซินโคตรอนแล้วนะครับเออ นะครับ แล้วเราจะไปเชื่อคนที่ไม่มีความรู้เหรอครับ นะเอออย่างไอ้พวกนะไอ้พวกไอ้อะไรไอ้พวกเล่นไพ่มาเปิดไพ่ทายกันเนี่ยเปิดไพ่ทายกันแล้วก็ไอ้คนหนึ่งก็นู่นนะครับส่วนมากก็ต่างประเทศทั้งนั้นน่ะนะครับแล้วคนพวกนี้แล้วก็อีลาเต้อย่างเงี้ยนะครับไอ้เจ้าป่วยอย่างเงี้ยนะครับเออแล้วก็อีอะไรนะไอ้ไอ้ไข่นุ้ยอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหม นะครับมันไม่เคยเป็นตำรวจมาก่อนนะมันไม่เคยเรื่องสืบเรื่องสืบราวมาก่อนนะครับเห็นไหมมันไม่เคยรู้เรื่องคดีอะไรมาก่อนมันไม่เคยตัดสินคดีใดๆมาก่อนเลยนะครับแล้วมันจะมารู้เรื่องกว่ามากกว่าตำรวจได้ยังไงนะครับแล้ว เอฟ ซี ส่วนมากนะครับเมื่อก่อนนี่นะนะครับไปหลงไปเชื่อมันนะครับส่วนมากคนแก่ๆนะครับ คนแก่ๆบางทีเขาสายบุญน่ะเขาเชื่ออย่างนั้นนะครับเห็นเขาเชื่อเห็นว่าสร้างพญานาคก็คงจะเป็นตนบุญนะครับ นะครับเออนะครับพอพูดไปพูดมาเราพูดเรื่องนาคนะครับนะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่ลุงมงคลไม่เคยลบหลู่ นะครับนะแต่พวกคุณนั่นแหละควรหันกลับไปมองนาคที่จำเลยสร้างหน่อยมันใช่นาคเลยครับ เห็นไหมเออถ้าคุณไปเจอนาคที่ไหนคุณแหงนหน้าดูนาคนะครับแหงนหน้าดูนาคก่อนนะครับแล้วเอามาดูรูปรูปของนะครับแล้วให้ลูกหรือว่าหลานเนี่ยไปคลิปลาบถ่ายรูปนี้มามันเหมือนกันไหมล่ะ นาคมันไม่ใช่นะครับของจำเลยมันเป็นงูนะครับนะ นะครับหลานหายแต่ไปตลาดนะครับนะ รอแม่ค้านะครับลูกตาลปอกตาลเสร็จนะครับถ่วงเวลานะครับเห็นไหมมันจะกินอะไรกันนักกันหนามันไปมันเสือกไปเอาลูกตาลด้วยนะครับเห็นไหมล่ะเออมันเสือกไปเลือกเอาลูกตาลด้วยนะลูกตาลที่ยังไม่ได้ปอกนะครับนะมันก็แปลกดีนะครับเห็นไหมล่ะวันนี้ลุงกินกุ้งอ่ะคนมาฟังเยอะมากอ่ะต้องกินทุกวันนะครับคนสีปองนะครับว่าอ่าอ่าฮิวนะครับเออเข้าท่าจริงๆนะครับอ่าแม่นแม่นจิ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 นนะครับนะเครื่องซินโคตรอนหกร้อยกว่าล้านนะครับไม่เชื่อเนอะเชื่อดวงตาธรรมนะดวงตาธรรมนะดวงธรรมนะครับโอ้แม่งทุบทิ้งไปเลยเนาะกับดวงตาเนี่ยเออไปเชื่อดวงธรรมนั่นนะนะครับคุณวิรพงศ์นะครับจริงๆนะครับนะออกมาพูดหมูบ้าหมูป่าโตแล้วนะครับโนวาอ่าอ่าอ่าออกมาแล้วนะครับหมูป่าโตแล้วนะครับว่า นะครับเออนะครับหมูป่าโตแล้วนะครับเป็นหนุ่มกันหมดแล้วครับนะครับนะนะครับหมูป่าน่าจะเป็นหนุ่มๆกันหมดแล้วนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม